ช่วงที่2นะครับของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ ทางศาสตราจารย์นายแพทย์คลินิก สรณะ บุญ ใบชัยพฤกษ์นะฮะประธานกสทชนะฮะก็ พร้อมด้วยทางผู้แทนจากสำนักงานกสทชเนี่ยเขามีการหารือนะฮะกับพณท่านแคทเธอรีนสปินแมนนะครับซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตที่ปรึกษานะของสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย และเป็นผู้แทนจาก Wi-Fi Alliance นะครับแล้วก็บริษัทเทคโนโลยีระดับโลกนะครับเพื่อจะมีการหารือนะโดยมีการมุ่งเน้นนะใน3ประเด็นสำคัญนะเช่นเรื่องของผลการทดลอง Wi-Fi 6G นะที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับแล้วก็พบว่าความเร็วเนี่ยสูงขึ้น กว่า2เท่านะครับแล้วก็ค่าความหน่วงเนี่ยลดลงนะกว่า5เท่านะครับรองรับการเรียนการสอนการแพทย์ให้เสมือนจริงนะในสภาพแวดล้อมที่มีการใช้งานหนาแน่นแล้วก็การเรียนการสอนทางไกลนะครับส่วนประเด็นที่2นะฮะบอกว่ามีการศึกษาเชิงเศรษฐกิจที่ไทยที่จะประเมินนะฮะว่าการใช้คลื่นความถี่ 6G เนี่ยสามารถที่จะสร้างมูลค่านะมากกว่า 1.8 ล้านล้านบาทนะให้เศรษฐกิจไทยภายใต้หรือว่าภายในปี 2573 นะครับแล้วก็อันที่3นี่ก็มีการ ทดสอบ ระบบนะ Automatic Frequency Coordination นะครับเพื่อจัดการคลื่นความถี่ในพื้นที่นะที่มีการ
ใช้งาน
หนาแน่นนะอย่างมีประสิทธิภาพนะครับทั้งนี้ทางกสทช.นะก็บอกว่าจะมีการพิจารณาทุกแนวทางนะอย่างรอบคอบนะครับแล้วก็รวมไปถึงจะ ดูแล้วก็มุ่งเน้นนะประโยชน์สูงสุดนะต่อเศรษฐกิจดิจิทัลแล้วก็ประชาชนพร้อมกับมีการเปิดรับฟัง ความร่วมมือแล้วก็ความคิดเห็นเนี่ยนะจากทุกภาคส่วนเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความร่วมมือนะและการหารือคือพูดง่ายๆคือเราจะผลักดันแหละนะว่าประเทศไทยถ้าจะต้อง พัฒนา Wi-Fi 6G เนี่ยนะ อันนี้มันจะมีหรือว่าคลื่นความถี่แบบ 6G เนี่ยอันนี้จะทำให้เกิดประโยชน์นะต่อเรื่องของการทำงานการเรียนการสอนนะเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนานามันจะไปเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจมากน้อยขนาดไหนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวความร่วมมือข่าวดีของบ้านเรานะครับส่วนทางธนาคารออมสินฮะเขามอบเอกสิทธิ์เหนือระดับนะฮะถ้ามีบ้านหรูหลังใหญ่อันนี้กับสินเชื่อ GSB Grand Home Plus นะครับจากธนาคารออมสินวงเงินกู้ตั้งแต่7ล้านบาทขึ้นไปนะอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0.99% ต่อปีสำหรับ3เดือนแรกนะครับดอกเบี้ยคงที่นาน3ปีนะฮะแล้วก็สนับสนุนค่าจดจำนอง 200,000 บาทนะครับ ยื่นกู้ได้แล้วนะจนถึง 30 ธันวาคมนี้นะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหรือที่รายละเอียดก็คือ www.gsb.or.th ที่ GSB Contact Center 1115 นะครับเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดรู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับส่วนใครที่มีเงินเยอะๆนะจะฝากนะธนาคารออมสินเขาก็นำเสนอเงินฝากดอกเบี้ยสูงนะฮะไม่หักภาษีกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษทั้งแบบ 5 เดือนแล้วก็แบบ 7 เดือนนะครับสำหรับเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือนอันนี้รับดอกเบี้ยที่ 1.00% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ 1.17% ต่อปี แล้วสำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนอันนี้รับอัตราดอกเบี้ยที่ 1.05% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ 1.23% ต่อปีนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทนะครับฝากเพิ่มครั้งละนะไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทแล้วฝากทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลโดยบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีนะครับฝากได้แล้ววันนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2568 หรือว่าจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม www.gsb.or.th หรือที่ GSB Contact Center 1115 เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับส่วนวันนี้คำถามครับธนาคารออมสินเนี่ยเขาจัดกิจกรรมประกวดออกแบบกระปุกออมสินแห่งโลกยุคดิจิทัลนะครับผ่าน AI Generate Tool นะครับส่งผลงานได้จนถึงวันที่เท่าไหร่อันนี้ไปตอบคำถามกันใน Facebook Live นะครับในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านใน YouTube ก็ได้มอบเป็นกระเป๋าน้ำร้อนน้ำเย็นนะฮะจำนวน1รางวัลเท่านั้นนะครับจากรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับอ่ะส่วนเรื่องของทองนะเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวจะไปคุยกับหมอกิจรัตน์หิรัญยศิรินะประธานกรรมการกลุ่มบริษัท MTS Gold แม่ทองสุกจำกัดนะฮะจะถามซะหน่อยจะดูซะหน่อยสิให้คุณหมอเขาประเมินให้ฟังหน่อยว่าเอ๊ะมันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ราคาทองเนี่ยมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะขนาดนี้นะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยมันแนวโน้มนะหรือว่าทิศทางคือสำคัญนะผมก็เข้าใจว่าหลายท่านนะเวลาที่เราฟังเรื่องพวกนี้เรื่องของการออมเรื่องของการลงทุนนะอยากจะรู้นะว่าแนวโน้มและทิศทางเนี่ยนะไม่ว่าจะต่างประเทศในประเทศเขามองกันยังไงนี่ล่าสุดนะทองปรับอีกแล้วครั้งที่4ตอนนี้ทองคำแท่งนะฮะรับซื้ออยู่ที่ 61,000 บาทขายออกที่ 61,100 บาททองรูปพรรณนะฮะจะ 62,000 แล้ว 61,900 บาทต่อบาททองคำโกสปอต ทะลุทะลวงไป 3,973 เหรียญต่อออนซ์นะครับหมอกิจรัตน์อยู่กับผมแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกผู้ชมครับ
ครับผมคุณหมอผมรบกวนถามเลยทองที่เกิดอะไรขึ้นทำไมมัน new high แล้ว new high อีกเนี่ยฮะ
มันยังเป็นความเชื่อมั่นในสินทรัพย์ปลอดภัย เช่นทองคำแล้วก็ถือครองในฐานะเป็น store value ในระยะยาวๆ เกิดสภาวะที่ ทั่วโลกเนี่ยมีความเชื่อมั่นมากขึ้นกับทองคำแล้วก็ขายดอลลาร์ออกมา
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในบอนด์ของสหรัฐอเมริกา แล้วก็หันมาซื้อทองคำรวมทั้งลงทุนด้วย เป็นการซื้อทั้งจากกองทุนขนาดใหญ่ ETF แล้วก็เป็นการซื้อจาก ธนาคารกลางด้วยนะครับ
อืม
แต่ตัวที่เป็นคนดันราคาน่าจะเป็นจากกองทุน ETF ที่เข้าซื้ออย่างต่อเนื่อง แล้วในช่วงหลังเนี่ย ก็จะมีเห็นได้ว่าเป็นผู้ซื้อประชาชนทั่วๆไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากจีนอินเดีย แล้วก็ไทยด้วยนะครับ ก็เข้าซื้อทองคำต่อเนื่องแม้ว่าจะสูง แล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าปัจจัยโดยองค์รวมก็ยังพูดเหมือนเกื้อการขึ้นของทองคำจากสภาวะที่เราเรียกว่าดอลลาร์ค่อยๆเสื่อมค่าลง
อืม ครับ
นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในช่วง 3 วันมานี้เนี่ย ถามว่าดอลลาร์เสื่อมค่าไหม ถ้าวัดในเชิงของ Dollar Index ตอบว่าไม่ได้เสื่อมเลย
เออ
Dollar Index กลับขึ้นมาด้วยซ้ำจากระดับ 97.5 มาเป็น 98.3 ณ ขณะนี้เนี่ย ก็เรียกว่าดอลลาร์ขึ้นธรรมดาเนี่ยทองร่วง
อืม
แต่ปรากฏว่า 3 วันนี้ราคาทองขึ้นมาประมาณ 150 เหรียญในเวลา 2-3 วันเองนะ
ครับ
150 เหรียญ ก็เรียกว่าเป็นการขึ้นสวนกับทิศทางของดอลลาร์ด้วยซ้ำ
อืม
ดังนั้น ทองไทยก็ทำ all time high แตะ 60,000 แล้วก็ยืนอยู่สบายเลย แล้วก็ทองตลาดโลกก็ใกล้ 4,000 เข้าไปทุกทีแล้วครับ
ครับเออเอ๊ะแล้วมันมีปัจจัยอื่นไหมที่เขาบอกโอ้ยเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐจะลดลงเนี่ยอันนี้มันก็ทำให้เรื่องของทองมันปรับเพิ่มขึ้นธนาคารกลางของทั่วโลกโอ้โฮซื้อแล้วซื้ออีกซื้ออีกต่อเนื่องอะไรเนี่ยแล้วอันหลังสุดนี่เห็นบอกว่าทางจีนที่เขาจะเป็นคนที่เก็บทองให้เนี่ยอันเนี้ยเป็นยังไงครับ
ก็ทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยมันมาจากสภาวะพื้นฐานที่เราเรียกว่าลดความเชื่อถือในค่าเงินดอลลาร์
ครับ
ทั้งไม่ว่าจากภาวะชัตดาวน์
อืม
ที่เกิดขึ้น ภาวะที่กังวลว่าธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาจะถูกแทรกแซง ลดความเป็นบริหารจัดการได้ดี ดังนั้นสภาวะแบบนี้มันแทรกด้วยสภาวะแต่ละครั้งเช่นการลดดอกเบี้ยของเฟด ซึ่งทุกครั้งที่มีการลดก็จะเป็นสภาวะแทรกในระยะสั้นที่จะเกื้อหนุนการขึ้น หรือการสงครามที่ตอนนี้สงบหรือไม่สงบเป็นบางครั้ง แต่จะเห็นได้ว่า ทุกสภาวะตรงนี้มันเกื้อทำให้ประเทศต่างๆทั่วโลกรวมทั้งกองทุนเนี่ยหันมาถือครองทองคำมากขึ้นนั่นเอง
อืม
ก็เลยจะเห็นได้ว่า ปัจจุบันเนี่ยก็เกิดสภาวะที่ทองขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน 50% แล้วครับ
อืมอืมอืม
ขึ้นจากต้นปีมาปัจจุบันเนี่ย 50% ดังนั้นก็ยังคงแนะนำว่าการลงทุนตอนนี้ทองคำก็เปลี่ยนรูปตัวเองไปพอสมควรเป็นเชิงของการลงทุนแล้วก็มีสภาวะที่เกิด
อืม
จะเรียกว่าเก็งกำไรเยอะขึ้นในตลาดณขณะนี้นะครับจึงคงแนะนำให้ขายทำกำไรบ้างเป็นช่วงๆแล้วก็เข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัว
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดเนี่ยจะเห็นได้ว่า ราคาพุ่งขึ้นไปอย่างเดียวเลยเวลาอ่อนตัวเนี่ยมันอ่อนแค่นิดเดียวแล้วก็ย่อแล้วก็ขึ้นต่อย่อนิดเดียวแล้วก็ขึ้นต่อไม่ได้ตกลึก
นิดเดียว อืมอืม ครับ
ดังนั้นสภาวะแบบนี้ก็เป็นสภาวะที่เราเรียกว่าเป็น super bullish
อืม
ซึ่งนักลงทุนก็คงจะต้อง ใช้ความระมัดระวังแล้วก็ซื้อๆขายๆนะครับเพื่อทำกำไรเก็บเป็นกำไรเป็นช่วงๆตลอดไปครับ
อืมอืมเอ๊ะคุณหมอฮะไอ้คือก็มีคนวิเคราะห์กันเยอะไปหมดนะฮะว่าทองมันจะไปต่อมันจะไปเท่านั้นเท่านี้60,000สบายสบายต่อไป โอ้โหมันจะทะลุเกิน4,000เหรียญเนี่ยนะเห็นล่าสุดนี่คาดการณ์กันเป้ามันไปที่4,200แล้วเหรอสำหรับไอ้
ใช่ครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเป้าตรงไหนเนี่ยสิ่งที่อยากจะแนะนำนักลงทุนก็คือต้องมีแอปพลิเคชันที่ดีช่วยในการลงทุนถ้าท่านเป็นนักลงทุนระยะยาวซื้อเก็บอันนั้นก็ไม่ต้องมีแอปก็คือเรียกว่าเดินเข้าซื้อร้านทองซื้อทองคำแท่งที่ให้มีมาตรฐานที่ดีนะครับเพราะว่า
ดอลลาร์ สหรัฐต่อออนซ์เนี่ย เออ
ทองตอนนี้มันแพง
อืม
บางคนก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการหลอกลวงการที่มีมาตรฐานไม่ดีคราวนี้คนที่อยากซื้อๆขายเข้าเร็วออกเร็วได้บ้างเนี่ยแอปพลิเคชันต่างๆที่เราแนะนำเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้ท่านสะดวกสบายมากขึ้น ผ่านการตรวจสอบผ่านการป้องกัน Security Control แบบทุกอย่างเหมือนธนาคาร
อืม
ดังนั้นใช้ตรงนี้ได้ตั้งซื้อตั้งขายได้โดยไม่ต้องเฝ้า
อ่า
สามารถกำหนดราคาซื้อหรือขายได้ล่วงหน้า
ครับ
โดยไม่จำเป็นต้องเฝ้า 2 ใช้เงินจำนวนไม่เยอะหลักตั้งแต่100บาทก็มีจนถึง 5-6 พันบาทจนถึงใช้เงิน 5-6 แสนในการซื้อต่อวันก็ได้
ครับ
นะครับดังนั้นตรงนี้เป็นความสะดวกสบายที่ประเทศไทยหรือพวกบริษัทอุตสาหกรรมค้าทองเนี่ยเราพัฒนาแอปเข้ามาเยอะ
อ่ะอืมอืม
นะฮะทั้งในการซื้อและการขายเนี่ยมันก็จะมีระบบในการตรวจสอบมากขึ้นแต่ว่าก็ไม่เกินครึ่งวันก็สามารถได้เงินครับ
ครับ อ่าโอเคอันนี้ไม่เกินครึ่งวันคุณหมอผมขออนุญาตกลับไปนิดหนึ่งนะไอ้เป้าตอนเนี้ยที่บอกว่า4,200เนี่ยนะ
ครับ ครับครับ
คือคำถามผมมีสองคำถามหนึ่งมันจะเป็นไปได้ไหมคำถามที่สองแล้วถ้ามันเป็นไปได้มันจะไปต่อไหม
ครับ ดีก็คือมีความเป็นไปได้เกือบจะ 100% นะครับ เพราะว่า เรียกว่าวานิชธนกิจใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็น Goldman Sachs หรือ JP Morgan เนี่ย ตอนนี้ก็มองกันที่ 4,500 แล้วก็ 5,000 เหรียญต่อทรอยออนซ์ในปีหน้าแล้ว
อืม
นะฮะ ดังนั้นโดยภาพที่สองก็คือ การแตะตรงนี้มันไม่รู้ว่าแตะแล้วมันจะหยุดหรือจะตกไหม
อืม
คำตอบคือโดยปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมันยังเอื้อต่อการขึ้นอยู่
อืม
นะฮะอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าพอเราจะวิเคราะห์เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าปัจจัยทางด้านพื้นฐานที่เป็นปัจจัยหลักที่มันขึ้นเนี่ยทองคำตอนนี้ไม่ได้ขึ้นเพราะว่าเขาเป็นสินทรัพย์สวยงาม
อืม
เหมือนในอดีตเพื่อเป็นจิวเวลรี่เพื่อเป็นสร้อยเป็นอะไรแต่ตอนนี้เขาขึ้นเป็นลักษณะของการ store of value ก็คือเก็บ เป็นสินทรัพย์ปลอดภัย
อืม
หรือเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุนหรือเป็นสินทรัพย์เพื่อเก็บออมในระยะยาวๆพอเขาเปลี่ยนพฤติกรรมตรงนี้ พูดถึงตลาดมันกว้างใหญ่มหาศาลเหมือนมหาสมุทรเลย
อืมอืม
นะครับดังนั้นการเข้าซื้อของกองทุนเนี่ยก็มาตามกระแสพวกนี้ซึ่งกระแสพวกนี้ถามว่ามันเป็นระยะยาวแค่ไหน ตอบว่าสภาวะ de-dollarization เนี่ย มันเพิ่งเริ่มเกิด
อืม
และมันคงจะเป็นไปอีกไม่น้อยกว่า3ปี5ปีซึ่งขึ้นกับสภาวะโดยองค์รวมของหนี้สาธารณะของสหรัฐอเมริกา
อืมอืม
ว่าจะสามารถลดลงได้เมื่อไหร่ ตอนนี้สิ่งที่หลายๆสถาบันหรือหลายองค์กรกังวลก็คือถ้าหนี้สาธารณะของสหรัฐอเมริกายังสูงขนาดนี้ประมาณ37ล้านล้านเหรียญ US ดอลลาร์เนี่ย
อืม
เขาก็มองว่า ตลอดเวลากว่า25ปีเนี่ย มันไม่เคยลดลงมาได้เลยและตอนนี้ก็ยังเห็นที่เราเห็นในสภาของสหรัฐอเมริกาก็เกิดสภาวะที่ดีเบตจนกระทั่งชัตดาวน์ลงมาเพราะว่าการใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ปรับลดลงมาเลย
อืม
ดังนั้นหนี้สาธารณะตรงนี้มันไม่มีโอกาสลงมันมีแต่โอกาสจะขึ้นเท่าไหร่เท่านั้นเองก็เลยเกิดสภาวะที่ธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกเนี่ยลดการถือครองบอนด์สหรัฐอเมริกาซึ่งในอดีต
อืม
เราคิดว่าตรงนี้เป็น safe haven ที่ดีที่สุดในโลก
เซเว่นอืม
นะฮะแต่ตอนนี้เขาเรียกว่าทองคำมาแย่งชิงตำแหน่งความเป็น safe haven ของ US ดอลลาร์ออกไปแล้วครับ
อืม อืมครับผมชัดเจนครับวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากนะครับที่มาให้ข้อมูลนะครับขอบพระคุณครับ
ยินดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณหมอกิจรัตน์ หิรัญยศิรินะครับประธานกรรมการกลุ่มบริษัท MTS Gold แม่ทองสุดจำกัดนะครับหมอกิจรัตน์ หิรัญยศิรินะครับประธานกรรมการกลุ่มบริษัท MTS Gold แม่ทองสุดจำกัดนะครับก็มาวิเคราะห์ให้ฟังนะเรื่องของทองนะว่าทิศทางจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาต้องบอกนะราคาทองเนี่ยคือ ไม่ว่าจะเป็นราคาไหนเนี่ยความรู้สึกของหลายคนนะคงเหมือนกันหมด เคยเจอทองนะที่ 30,000 กว่าบาทนะต่อบาททองคำเนี่ยตอนนั้นก็บอกโอ้โหมันแพงแล้ว ใครจะไปคิดนะมันอยู่ๆวันดีคืนร้ายมันขึ้นมา 40,000 กว่าบาทต่อบาททองคำนะก็บอกโอ้โหโคตรแพงเลยนะ นี่ทะลุทะลวงมาที่ 60,000 นะ 61,000 เท่าไหร่ล่ะ 61,000 บาทต่อบาททองคำเนี่ยนะมันจะทะลุไป 62,000 อยู่แล้วเนี่ยนะก็ต้องเรียกว่าโอ้โหราคาทองนี่มันขึ้นสูงจริงๆนะแต่ว่าที่คุณหมอบอกนะว่าทิศทางที่ต่างประเทศที่เขามองกันเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นกองทุน ETF ที่เข้าไปซื้อนะฮะแล้วก็ธนาคารกลางของทั่วโลกที่ยังคงซื้อเนี่ยนะฮะทางเก็บทองอยู่เนี่ยเรื่องของความไม่มั่นใจไม่เรื่องของบอนด์เรื่องของดอลลาร์เนี่ยนะอันนี้ก็เป็นปัจจัยนะซึ่งมันก็รวมๆทำให้ ราคาทองเนี่ยมันยังมีในทิศทางนะถ้าเอาตามที่คุณหมอประเมินก็คือมันยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นนะยังสามารถที่จะขึ้นต่อไปได้นะบางแห่งบางที่บอก 4,200 นี่คุณหมอบอกบางที่นี่ปีหน้าเขาไปดูที่ 4,500 แล้ว นะอันนี้ก็ การลงทุนนะมีความเสี่ยงนะผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะครับแต่ว่าวันนี้เอามาคุยให้เห็นภาพกันนะครับ ส่วนของเรานะวันพรุ่งนี้ก็กลับมาเจอกันใหม่นะ 10 โมงถึง 11 โมงนะกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับผมณัฐพงษ์ธีระภัทรานนท์ลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ